HEROBANZAI STORY
วันนี้ครับตื่นเช้ามาเรามาวิ่ง
ATM 2023
พร้อมไหมครับ ไปแล้วเหรอ
1 กิโลแรกผ่านไปแล้วครับ2 กิโลถึงแล้วครับ3 กิโลไปต่อ4 โลแล้วครับ เย่5 โลแล้ว
เป็นไงบ้างฮีโร่วันนี้ เหนื่อยไหมลูก
สำหรับฟัน
มากินไอติมก่อนไอติม
และเริ่มมีเดินกันบ้างแล้ว
บางชายเป็นไงบ้างเหนื่อยป้าเหนื่อยป้า
เดินหน่อยฮะอย่าฝืนเดี๋ยว
วันนี้จ๊อกจ๊อกจ๊อก
รู้สึกว่าอยากวิ่งต่อ
เดี๋ยววิ่งต่อไป
สู้เยอะมากๆแล้วนะคะ
ชูเหรียญไม่ได้ชูไอติมเลยฮะ
แป๊บนึงนะ 1 2 3เด็กแรงเหลือๆวิ่งต่อนิดนึงอ่ะป้าหนึ่ง
วิ่งเสร็จแล้วอย่าลืม cool down กันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ